สวัสดีค่ะเพื่อนๆ FC วันนี้วันที่ 12 กันยายน 2566 นะคะ เราจะพาเพื่อนๆ FC มาชมนะคะ บ้านไม้ไผ่นะคะของร้านเพชรระไซร์ทองนะคะเพื่อนๆศูนย์จำหน่ายบ้านรีสอร์ทไม้ไผ่ซุ้มไม้ไผ่เฟอร์นิเจอร์ไม้ไผ่ ตามสั่งทุกชนิดเกี่ยวกับไม้ไผ่เลยนะคะเพื่อน FC เป็นงานที่สวยงามมากนะคะ เป็นงานทรงเรือนไทยที่ทำจากไม้ไผ่นะคะเพื่อน FC เดี๋ยวเราจะพาไปชมกันนะคะ ค่ะเพื่อนๆตอนนี้เราอยู่ที่หน้าร้านเพชรระไซร์ทองแล้วนะคะ ก็จะเห็นนะคะนี่ซุ้มไม้ไผ่นะคะเพื่อน เห็นไหมคะ เรามาหลายรอบแล้วนะคะ แต่ว่าเราไม่เจอเจ้าของวันนี้เป็นโอกาสดีของช่องของเราที่ได้เจอคุณพี่ได้อยู่ร้านนะคะ เราก็เลยถือโอกาสเจาะซะเลยนะคะ ร้านเพชรระไซร์ทองมี สาขาอยู่ทั่วประเทศเลยนะคะเพื่อนๆสาขานี้สาขาสุรินทร์ก็อยู่บนถนน2214นะคะ อยู่บ้านแกน้อย ค่ะ ตำบลแกใหญ่อำเภอเมืองจังหวัดสุรินทร์นะคะ เดี๋ยวเราให้ดู location นะคะ ก็อยู่คาบกันระหว่างบ้านตะคอนะคะเพื่อน นะคะ พี่แกบอกว่าอยู่บ้านตะคอแต่มันอยู่ในเขตบ้านแกน้อยนะคะเพื่อน เราก็เลยบอกว่าอยู่ในพิกัด ทางเข้าแกน้อยมานิดนึงนะคะเพื่อนแล้วก็ ตรงข้ามจะไปบ้านอาโพนนะคะ จะมี ทางเลี้ยวพอดีนะคะเพื่อน FC เข้ามาก็จะเห็น บ้านทรงไม้ไผ่นะคะทรงไทยนะคะ นี่อยู่ตรงนี้นะ อันนี้ถนนมานะคะ เลยแยกแกใหญ่มา ก็จะมานี่เลยนะคะ เดี๋ยวเราให้ดู location แล้วเราจะพาเข้าร้านนะคะ บนถนน214นะคะเพื่อน เกือบจะตรงกับรถเข้าบ้านอาโพนพอดีนะคะ นี่นะคะ เดี๋ยวเราเข้าไปทักทายพี่แกนะคะ ค่ะเรามาเดี๋ยวทักทายคุณพี่ก่อน สวัสดีค่ะ
ครับผม
มาจากช่องตะวันรัศมี LifeStyles นะคะ ขออนุญาตคุณพี่ถ่ายทำทุกมุมเลยนะคะ
โอเคครับ
ค่ะ
ครับ
ไปนะคะ
ตามสบายเลยเด้อ
ครับครับผม ขออนุญาตพี่แกแล้วนะคะ
ผมรู้นะผมพิจารณา
นี่นะเพื่อน เถอะค่ะ เอาเลยพี่เอาเลยตามสบาย พี่แกจะไปธุระแกบอก นะคะเพื่อนเป็นงานที่ทำด้วยไม้ไผ่นะคะ สวยงามนะคะ ก็เอาไปวางที่รีสอร์ทนะคะเพื่อน ก็จะมีเป็นแคร่ด้วย มีช่างมาทำด้วยนะนี่ กำลังทำใหม่ก็มีนะคะ ก็จะมุงด้วยหญ้าคานะคะเพื่อน <laughs> พี่ก็บอกว่าถ่ายรถผมด้วย ทะเบียน 9803 นะคะ โอ้ 03 นี่ออก 803 นี่ <laughs> ออกหวยบ่อยนะ FC นะคะ นี่ เรายังไม่รู้เลยว่าราคาเท่าไหร่นะคะเพื่อน สวยไหมคะ
302 302 number น่ะ
ก็จะมีช่างมาทำอยู่ฝั่งนู้นนะคะ ทำด้วยไม้ไผ่นะคะ พี่ไม่บอกราคาหลังเท่าไหร่นี่
ราคาไม่กำหนดหรอกราคาไม่แพง
จะไม่กำหนดนะคะ ก็มาเองนะคะเพื่อน พี่จะบอกว่าราคาไม่ได้กำหนดอะไร ไม่แพงมาดูเองนะคะเพื่อนๆสนใจนะคะ
อะไรนี่สตาร์4,500ตัวนี้ เนี่ยตอนนี้4,500เนี่ย
อันนี้ใช่ไหมคะ
สามตัวเนี่ย
3 ตัว อันนี้พี่บอกว่า 4,500
มัน มีหลายราคามีหลักแสนก็มี
อ๋อใช่เลยเนาะตามความงามแต่แล้วแต่เนาะพี่เนาะ
แล้วแต่
แล้วแต่งานนะคะเพื่อน แต่เรามี
เนี่ย รหัสผมเนอะ302นะ
จ้ะ
นู่นรหัส302
รหัส302
ครับเบอร์สุรินทร์
<laughs> พญาสุรินทร์302รหัสพี่แกนะคะ นี่ มีตั้งแต่หลังเล็ก
มีเล็กๆหลังใหญ่มีหมด แล้วจะสั่งตามสั่งเลย
แล้วแต่สั่งตามสั่งเลยพี่บอกว่าเอาไปส่งถึงที่เนาะพี่เนาะ
ครับ ใช่
ส่งทั่ว
ส่งถึงที่เลย
ราชอาณาจักรเลยนะคะ
3 จังหวัดแค่นั้นแหละจะส่งฟรี
<laughs>
สุรินทร์บุรีรัมย์ศรีสะเกษ
สุรินทร์บุรีรัมย์ศรีสะเกษมาจากไหนคะนี่
ผมคนอยู่สุรินทร์ครับ
อ๋อคนสุรินทร์อ๋อแล้วได้ไอเดียยังไงมาทำแบบนี้พี่
ครับ อ๋อ อยู่ตรงนี้ครับ
อ๋อคิดเอง
คิดเองทำเองนะ
คิดเองทำเองโอเค
แต่ร้อยเอ็ดส่งได้บางส่วน
อ๋อ
แต่ว่าส่งได้ทั่ว โลกกันแหละ
ทั่วประเทศเลยเนาะ
ได้แต่ว่ามันต้องมีค่าใช้จ่ายอย่างอื่น
<laughs> ถ้าใช้จ่ายอย่างอื่นนะคะ
แต่ว่าระวัง
มีแล้วพี่มีสาขาที่ไหนบ้างบอก FC อ่ะ
มีอยู่ บ้านพันธุลี ที่ลงท้ายที่ว่าระไซทองนะมันจะมีร้านหนึ่งที่ไม่ใช่ร้านผม แต่ลงท้ายที่ว่าระไซทองเข้าไปได้เลยกิ่งไผ่ระไซทอง
ค่ะ กิ่งไผ่ระไซทองนะคะ
ครับเข้าไปได้เลยนะ
ก็จะมีสาขาในสุรินทร์มีกี่ที่นะพี่
สุรินทร์มีสามที่มีไอ้ก้อนถึงสะเดาหวานก็กิ่งไผ่เด้อ
อ๋อกิ่งไผ่
กิ่งไผ่ระไซทองลงท้ายระไซทองเนี่ยของผมหมดเลยแล้วอำเภอปราสาทเชียงกงอำเภอปราสาทก็ยอดไผ่ระไซทอง
อ๋อ อ๋อค่ะก็จะเป็นกิ่งไผ่ระไซทอง
ครับ แล้ว
ยอดไผ่ระไซทองนะคะ
ยอดไผ่อยู่อำเภอปราสาท
อำเภอปราสาทนะคะเพื่อนและก็อำเภอเมืองเราก็ เพชรระไซทองนะคะก็มาได้เลย
ใช่ กิ่งไผ่ระไซทอง
นะคะเพื่อนที่ก็มาได้นะคะอันนี้ จะหาได้ง่ายเนาะพี่เนาะที่สุรินทร์ของเราอยู่ในถนน214 เลย
ครับ ครับ กิ่งไผ่ระไซทองกดไปดูที่ อะไรนะเมื่อกี้นี่
ในเพจใช่ไหม
อะไร
ก็ติดตามทางเพจของพี่ก็ได้มีเพจ
กิ่งไผ่
เพชรระไซทองกิ่งไผ่ระไซทอง
ครับมีแค่นั้นแหละ
ค่ะก็มี
แล้วมียอดไผ่อยู่นู้นอยู่อำเภอปราสาทเชียงกงอำเภอปราสาทนะ
จ้าโอเคนะคะก็รบกวนคุณพี่นะคะวันนี้ก็เดี๋ยวหนูขอเก็บวิวแล้วก็จะปิดงานนะคะ
นั่นแหละ ครับ
ขอบคุณคุณพี่มากนะคะขอบคุณเจ้าของเพชรระไซทองมากนะคะที่อนุญาตให้เราได้ถ่ายทำในวันนี้นะคะเดี๋ยวเราไปเก็บภาพ
ครับ
ต่อนะคะเพื่อนๆ FC
เปิดพอยต์
พี่แกเคยออกรายการทางช่องเวิร์คพอยต์นะคะเพื่อน
ทีวี เวิร์คพอยต์
นานแล้วแหละนะคะอันนี้นะคะตั้งแต่
ดูย้อนหลังได้
แรกๆเลยนะคะ
ก็เปิด
ย้อนหลังได้นะคะ
ดูย้อนหลังได้
ของเพชรระไซทองนะคะเพื่อน นะคะ
ผมใส่เสื้อสีดำเด้อ
ค่ะ
ตอนผมขายเนี่ย ตอนไปงานศพมา
<laughs> นะคะ
โอ้ไม่ใช่ตอน
อันนี้นะ
งาน พระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่9ช่วงนั้น ที่ผมใส่เสื้อสีดำ
ค่ะค่ะค่ะ ก็ตามชีวิตพี่ก็ได้แกก็เคยลงที่ช่อง Workpoint นะคะเพื่อน FC ค่ะโอเคนะคะพี่เดี๋ยวหนูจะไปติดตามนะคะ
ครับ
ก็มานะคะเพื่อน FC นี่
ครับ
งานไม้
ดูย้อนหลังได้เลย
อยู่ย้อนหลังได้พี่แกบอกนะคะ
ช่องเวิร์ดพอยต์เนี่ย
อยู่ ค่ะอยู่ช่อง Workpoint แกบอกนะคะ
เวิร์ดพอยต์ช่อง8เวิร์ดพอยต์อะไร
<laughs>
มันมีสองช่องน้อยช่อง8
ค่ะค่ะค่ะโอเคค่ะพี่ขอบคุณค่ะ
ครับ
อันนี้ก็จะเป็นงานนะคะ งานรีสอร์ทก็มีนะคะวันนี้มาแนะนำนะคะ สวยๆกัน ชอบหลังใหญ่หลังเล็กเราก็เลือกตามสบายเลยนะคะก็ ส่ง ถึงที่นะคะเพื่อนก็เพชรระไซทองนะคะ สาขาสุรินทร์ก็มี3สาขานะคะก็มี ที่บอกไปแล้วนะคะแต่ว่าในสุรินทร์เราอยู่ บนถนนหลัก214นะคะเพื่อน ก็จะ นี่ เขามีราคาสินค้านะคะเพื่อน บ้านไม้ไผ่ตามสั่งซุ้มไม้ไผ่ก็ตามสั่งบันได3 เมตรราคา 360 บาทนะคะ บันได 4 เมตร 480 มีบันไดไม้ไผ่ด้วยนะคะ บันได 5 เมตร 600 บันได 6 เมตร 720 บันได 7 เมตร 840 บันได 8 เมตร 960 นะคะ แคร่ไม้ไผ่ 80คูณ180เซนติเมตรราคา 550 บาท อู้แค่ถูกจังค่ะเพื่อน แคร่ไม้ไผ่อีกนะคะ100คูณ180เซนติเมตร650 บาท แคร่ไม้ไผ่ 120คูณ200 750 นะคะ อันนี้ก็จะราคาแคร่ไม้ไผ่ก็มี 950 แล้วก็มีอันใหญ่สุด 200คูณ200เซนติเมตรราคา 1,250 บาทนะคะเพื่อนนี่ก็จะเป็นราคาสินค้า ก็มีนี่นะคะ บันไดไม้ไผ่นะคะนี่ ก็มีตั้งแต่ต่ำสุด ไอ้3 เมตร ถึง นี่ 8 เมตรเลยนะคะเพื่อน FC นะคะ ว้าว มีบันไดไม้ไผ่ให้ชมด้วยนะคะ ให้เลือกซื้อได้ตามราคาเลยนะคะเพื่อน FC ก็มาได้ที่เพชรระไซร์ทองนะคะ วันนี้ช่องตะวันรัศมี LifeStyles ก็ต้องขอบคุณคุณพี่เพชรระไซร์ทองด้วยที่อนุญาตให้เราได้รีวิวในวันนี้นะคะ เราก็ต้องขอขอบพระคุณเป็นอย่างสูงนะคะช่องตะวันรัศมี LifeStyles ก็ต้อง ขอขอบคุณ FC ทุกคนทุกท่าน ขอบคุณทุก love ขอบคุณทุกไลค์ขอบคุณทุกๆกำลังใจที่ให้การสนับสนุนช่องของเราด้วยดีเสมอมานะคะ เราก็ต้องขอขอบพระคุณเป็นอย่างสูงนะคะ ก็ ค่ะ ขอบพระคุณเป็นอย่างสูง ถ้าหากช่องของเรา พูดผิดพลาดประการใด เราก็ต้องขออภัยเพื่อนๆ FC ไว้ณที่นี้ด้วยนะคะ ก็เข้ามาชมคลิปของเราอย่าลืมนะคะเพื่อนๆ FC กดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้เพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องตะวันรัศมี LifeStyles ได้มีกำลังใจทำคลิปใหม่ๆต่อๆไปนะคะ ก็ขอให้ทุกคนโชคดีมีความสุข ปรารถนาสิ่งใดสมความมุ่งมั่นปรารถนาทุกท่านทุกประการนะคะสำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลงไลฟ์เพียงแค่นี้นะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ